เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านเจ้าของสร้างเองนะครับไม่ใช่บ้านจัดสรรสร้างสวยๆเลยบรรยากาศดีรอบๆก็เป็นสวนผลไม้ครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย ตัวบ้านพร้อมอยู่นะครับตกแต่งอย่างดีมีสามห้องนอนครับสองห้องน้ำมีแอร์ให้หนึ่งห้องนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วย พื้นที่เหลือเยอะมากครับรอบๆการเดินทางก็สะดวกครับไม่ไกลจากถนนพระรามสองแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองเจ้าของขายเองครับในราคาสุดคุ้มเพียง สองล้านเจ็ดแสนบาท บ้านสวยๆพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา อยู่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับอยู่อำเภอเมืองสมุทรสาครไกลแหล่งอำนวยความสะดวกใกล้แหล่งความเจริญครับไม่เปลี่ยวไม่กันดารอยู่อาศัยได้ มีเพื่อนบ้านนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ